ช้อปปิ้งบุญ เรื่องโดย ขวัญเพียงหทัย ตอน บุญงามยามเช้า เช้าวันนี้ พลอยช่วยแม่หิ้วตะกร้าใส่ของตักบาตรไปวัดชลประทาน ไปนั่งกินข้าวที่ร้านค้าซึ่งวัดจัดบริเวณไว้ให้ บรรยากาศที่ไม่เร่งรีบชวนให้สบายใจ กินเสร็จก็เดินไปในสวน นั่งที่ศาลาริมสระ ต้นไม้ใหญ่ครึ้มใบสวยทอดเงาลงในสระ เป็นที่ร่มรื่นชื่นใจ เสียงนำสวดมนต์เริ่มเมื่อเวลา 9 โมง สวดบททำวัดเช้า ไปจนถึง 9:30 น.พระสงฆ์จำนวนมาก เริ่มเดินแถวมาที่ลานหินโค้ง เพื่อนั่งฟังเทศน์ร่วมกับญาติโยม เห็นจีวรเหลืองอร่ามเป็นแนววงรอบลานดูน่าประทับใจ พระเริ่มเทศน์เวลา 9:30 น.ผ่านลำโพงไปยังทุกจุดของวัด แล้วแต่ใครจะชอบนั่งในบรรยากาศไหน แม่นั่งฟังพระเทศน์อย่างสงบ ใบหน้าแช่มชื่นเบิกบาน พลอยเองก็รู้สึกสงบกับบรรยากาศดีๆเช่นนี้เหมือนกัน แต่แล้วก็มีหญิงวัยกลางคน3 คน เข้ามานั่งในศาลาด้วย มีข้าวของพอสมควรเตรียมมาถวายพระ มาถึงก็นั่งลงตั้งวงแล้วคุยแข่งกับเสียงพระเทศน์ แม่พยักหน้าเรียกพลอยแล้วนำเดินไปหาที่นั่งใหม่โดยไม่พูดอะไรเลย ฟังพระเทศน์จนจบ แล้วแม่จึงพูดกับพลอย
พลอย มาวัดให้ได้บุญนะลูก เป็นสถานที่ควรสำรวม กาย วาจา ใจ ไม่รบกวนการฟังธรรมของคนอื่น เราเองก็ควรได้ฟังธรรมด้วย การรบกวนการฟังธรรมนั้นเป็นบาป ต่อไปจะมีคนมากั้นทางบุญของเราเหมือนกัน เรื่องคุยกัน คุยที่บ้านก็ได้ หรืออย่างน้อยก็นอกเวลาเทศ อาทิตย์หนึ่ง พระเทศชั่วโมงเดียวเท่านั้น ควรรู้ค่าของชั่วโมงนี้
พลอยจัดเตรียมของในตะกร้าให้แม่จบอธิษฐาน และพากันเดินไปที่ลานหินโค้งเพื่อตักบาตร เมื่อตักบาตรเสร็จแล้ว ก็พากันกลับลงมานั่งเก้าอี้ข้างๆลาน เพื่อรอกล่าวคำถวายพร้อมๆกันทั้งวัด ขณะนั่งรอ หญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างงดงาม สวดทรงองค์เอวเหมือนหุ่นโชว์เสื้อนั้นเทียว สวมเสื้อยืดรัดรูป แขนกุด อวดผิวขาวนวลสวย เสื้อเอวลอยเผยให้เห็นผิวเนียนเหนือขอบกางเกงรำไร แม่สะกิดพลอยให้มองตาม
พระหนุ่มเพิ่งเริ่มศึกษา เป็นเพียงปุถุชนสมมุติสงฆ์นะลูก จะไปหวังให้ท่านสำรวมจิตแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้ เราควรแต่งตัวสุภาพมิดชิด เพื่อส่งเสริมการสำรวมของพระให้เป็นไปด้วยดี จึงจะเป็นบุญแก่เรานะลูก
พลอยยิ้มเข้าใจในสิ่งที่แม่สอน แม่เอ่ยต่อว่า
ขนาดคุณยายของลูก ท่านแก่แล้ว เวลาไปวัด ท่านยังพันสบายขาวทับเสื้ออีก ท่านบอกว่า บางที แม้แต่กิริยาของเรายังอาจไปคล้ายกับใครสักคน ที่ทำให้พระหวนระลึกถึงโยมได้ สบายทำให้เราแตกต่างได้ ช่วยพระให้ไม่ต้องวอกแวกไป เวลากราบพระ ท่านก็ใช้ชายสบายปูแล้วกราบด้วย ได้ประโยชน์อีก
มัคคนายก เริ่มนำสวดถวายทาน พระให้ศีลและรับทาน แล้วกล่าวอนุโมทนา แม่ประนมมือกล่าวคำกรวดน้ำในใจ อุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย พลอยมองดูแม่ด้วยความสุขใจ แม่มีศรัทธารักษาบุญ และทั้งยังรักษาใจไม่ให้ถูกกระทบได้ตลอดเวลา ทำให้เช้าของแม่เป็นเช้าที่มีแต่สิ่งดีงาม แม่มองสบตาพลอยแล้วยิ้ม
มาวัดทั้งที ให้ได้บุญนะลูก
ช้อปปิ้งบุญ